แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ Union Arena นะครับ deck Gintama สายซิระเจอกับ deck Code Geass สาย Tohdoh นะครับ Tohdoh จะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับ ลงลักุชิตะแล้วก็ผ่าน turn ครับ เข้า turn ซิระครับ ลงซิระครับ แล้วก็ลง เกนไกครับ เอฟเฟกต์เกนไกครับ เมื่อเข้าสนามจั่ว1ทิ้ง1ครับ กำลังเลือกการ์ดทิ้งอยู่นะครับ ทิ้งเป็นอีเวนต์ครับ ผ่านครับ เข้า turn Tohdoh ครับ จ่ายเป็น extra draw นะครับ แล้วก็ดูเหมือนนับมืออยู่ครับ มือ8ใบผ่าน turn เลยครับ ดูเหมือน turn นี้จะไม่สามารถเล่นได้ มือจะไม่ค่อยดีนะครับ เข้า turn ซิล่าครับ หลังเลือกดูการ์ดใช้เป็นอีเวนต์นะครับ จั่ว1ทิ้ง1นะครับ หลังจากนั้นยืน AP 1ใบครับ กำลังเลือกการ์ดทิ้งอยู่นะครับ ทิ้งเป็นซิล่าครับ แล้วยืน AP ครับ แล้วก็ลงเป็นชินเบจิครับ เอา cost 0หรือ cost 1ขึ้นมือ งั้นจะลงไม่สามารถลงได้นะครับ เอาเกณฑ์ไกลขึ้นมือครับ หลังจากนั้นก็ลงเกณฑ์ไกลมาครับจั่ว1ทิ้ง1ครับ ครับทิ้งเป็นอีเวนต์อีกใบนะครับ ตอนนี้ในหลุมมีอีเวนต์3ใบแล้วครับ3ใบแล้วนะครับ เข้า turn ของ Tohdoh นะครับ มี AP ยืน3ไหมครับ จ่ายหนึ่งครับ นะครับ ลงเป็น1ใน4ขุนพลนะครับ จ่ายหนึ่งครับ ลงเป็น1ใน4ขุนพลอีกใบหนึ่งโชโกะนะครับ แล้วก็ใช้เป็น Final ครับ ยืน AP 2ใบครับ ครับ ดูเหมือนจะเลือกการ์ดอยู่นะครับ ครับ จ่ายครับ ลงไหมครับ ลงเป็น Tohdoh cost 3ครับ แล้วก็จาก1 rate เป็นหุ่นครับ หุ่นหาของครับ เปิด4ครับ เลือก4ขุนพล Tohdoh หรือหุ่น Tohdoh จากในนั้น1ใบขึ้นมือนะครับ ส่วนที่เหลือใส่ใต้กองนะครับ เลือกเป็น1ใน4ขุนพลนากิสะนะครับ ที่เหลือใส่ใต้กองครับ นะครับดูเหมือนจะนับมือให้ดูนะครับมี5ใบนะครับ แล้วก็โจมตีครับ รับ life ไปครับเปิดมาครับ color ครับ color ครับยิง 2,500 หรือต่ำกว่าครับไม่มีนะครับผ่าน turn ครับ เข้าเสร็จแล้วครับ AP 3ใบครับ ครับดูเหมือนจะเลือก ว่าจะเล่นยังไงครับครับเก่งไกลขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ลงไหมครับ ง้างอยู่ครับครับลงเป็นเอลิซาเบธครับ กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะลงใบต่อไปเป็นอะไรดี ลงเป็นเอลิซาเบธข้อ3อีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ rate เป็นซิล่านะครับซิล่าตัวนี้ครับเมื่อเข้าสนามครับ หยิบ event cost 1หรือ cost 0จากในหลุมขึ้นมือนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีเวนท์ที่ใช้ในมือไม่ต้องจ่าย AP นะครับ แล้วก็ใช้อีเวนท์ที่หยิบขึ้นมานะครับโจห1ทิ้ง1ครับแล้วก็ยืน AP 1นะครับ แล้วก็ยืน AP ครับ แล้วก็เลือกลงนะครับ ไม่ครับเปลี่ยนใบนะครับ ลงไม่เอ่ย กำลังง้างนะครับ ลงแล้วครับเป็นซึกุโยะนะครับ แล้วก็ตีครับ รับด้วย life นะครับเปิดออกมา ไม่มีครับไม่มี trigger ครับแล้วเกณฑ์ไกลตีเข้าไปโดนการ์ดครับ เข้า turn Tohdoh นะครับ ดูเหมือนจะดูนะครับแล้วก็ย้าย Tohdoh ขึ้นไปนะครับ จ่าย1เรียกโชโกะครับ1 4ขุนพลแล้วก็นากิซาครับ1 4ขุนพลอีกใบหนึ่งครับ และจ่ายหนึ่งครับ final ครับยืน AP 2ใบครับ จากเลทเป็นหุ่นของ4ขุนพลนะครับ แล้วก็จ่าย1ครับ ลงเป็น C2 ข้อ0นะครับ เทค Tohdoh นะครับ บวก4ขุนพลทุกตัว500ครับเทคหุ่น4ขุนพลนะครับถ้ามี4ขุนพลกับ Tohdoh รวมกัน3ใบหรือมากกว่าได้ Impact นะครับ 4,000 Impact ครับ ครับรับ life ไปนะครับ เปิดมาครับ final ครับไม่มีอะไรครับ 4,000 เฉยๆครับ ครับรับ life เข้าไปครับเปิดเปี้ยงครับ special เข้าให้ครับ ยังเลือกกินครับยิง Tohdoh ไปครับตัด wave ไปนะครับแล้วผ่าน turn ครับเข้า turn ซิล่าครับ ดูเหมือนจะเลือกอยู่นะครับว่าจะทำอะไรก่อนดี กำลังคิดอยู่นะครับ ครับจ่ายหนึ่งเป็นทับ Extra Draw นะครับ แล้วก็เอาเอลิซาเบธกับซึโยะขึ้นไปนะครับ จ่ายหนึ่งเอาเป็นซึระคอส3นะครับ เมื่อลงเปิด4หาอีเวนต์ขึ้นมือ1ใบนะครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งมือ1ใบนะครับ เอาเป็น final นะครับ ที่เหลือใส่เรียงแล้วใส่ใต้กองครับ เมื่อนำขึ้นมือทิ้งมือ1ใบนะครับ ดูเหมือนทางซึระจะลืม ทิ้งมือนะครับ ใช้ final เลยนะครับ ดูเหมือนทาง Tohdoh มีการทวงนิดนึงนะครับ ย้อน final กลับมานะครับ แล้วก็เลือกการ์ดทิ้งนะครับ ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ใช้ final เหมือนเดิมครับ แล้วก็ จะลงไหมเอ่ย ง้างแล้วครับ ลงง้างแล้วครับ ง้างยังง้างอยู่ครับ ลงมาเป็นเซราคอ3ครับ ตัวนี้ AP 2นะครับ แต่ถ้ามีอีเวนต์3ใบขึ้นไปในหลุม AP จะเหลือ1ครับ ดูเหมือนกำลังคิดอยู่นะครับจะทำไงดี นับอีเวนต์อยู่นะครับ แล้วดูอีเวนต์มีอะไรบ้างในหลุมครับ ดูเหมือนน่าจะ raid เป็น ซึระนะครับ raid ไหมครับ raid ครับ raid เป็นซึระนะครับ แล้วก็ทับที่ของเกงไกนะครับ เกงไกจะไปนอกเกมนะครับ แล้วใช้เทคซึระครับ เอาอีเวนต์ขึ้นมือนะครับ cost 0หรือ cost 1ถึง cost 2นะครับ เอา cost 1ครับ เปลี่ยนไปนะครับ เอาเป็นอีเวนต์ cost 2ขึ้นมือไปนะครับ แล้วก็สามารถใช้อีเวนต์จากมือโดยไม่ต้องเสียคอร์สได้นะครับ เขาจะลดลง1ครับ AP จะสามารถลดลง1ครับ แล้วก็ใช้ใส่สกิลนะครับ ยืน character ตอนนั้นโจน1ถ้ามีอีเวนต์5ใบนะครับ ได้ Impact นะครับเทคซิลโยครับ ทิ้งการ์ด1ใบครับ ได้ตี2รอบนะครับ แล้วเทคซิล่านะครับ เมื่อ turn นั้นใช้อีเวนต์ทุกตัวจะบวก1,000นะครับ ซิลโยครับ 4,000 Impact ตีได้2รอบนะครับ รับด้วย life ไปนะครับ ไม่ครับ final นะครับซิลโยรอบที่2ครับ รับด้วย life อีกใบรอบนะครับ ไม่มี trigger นะครับ เอลิซาเบธครับ ได้ get นะครับ รับด้วย life ครับซิล่าครับ บล็อกไป1ทีครับซิล่าใบที่2ครับ รับด้วย life ครับ เปิดมาได้ get อีกรอบครับ แล้วผ่าน turn เข้า turn ของ Tohdoh นะครับ รอบนี้ Tohdoh ต้องพยายามเคลียร์บอร์ดของทางซิล่าให้ได้นะครับ ไม่งั้นจะมีโอกาสพลิกเกมได้ค่อนข้างยากมากๆครับ ตอนนี้ทั้งบอร์ดของซิระมี 4,000 ยืนทั้งกัน 3 ตัว แล้วก็มีซึคุโยะที่สามารถตีได้2รอบอยู่ครับ ดูเหมือนจะเลือกอยู่นะครับว่าจะทำอะไร กำลังนับอยู่ครับมี4ขุนพลทั้งหมด3ใบนะครับ ครับจ่ายครับใช้เป็นอีเวนต์นะครับ ลดตามจำนวน4ขุนพลนะครับลด 1,000 ตามจำนวน4ขุนพลครับลดไป 3,000 นะครับ BP เซลโยเหลือ0นะครับ แล้วก็ใช้ลากูชะตะนะครับเลสตัวเองแล้วก็ทิ้งนะครับแล้วก็นำหุ่นจากหลุมขึ้นมือ1ใบครับ เอาเป็นหุ่นเสิร์ชนะครับ ดูเหมือนเลือกอยู่นะครับ แล้วก็จ่ายหนึ่งวางเป็น Tohdoh คอศูนย์ไว้ข้างหน้านะครับแล้วก็จ่ายหนึ่ง นะครับใช้อีเวนต์เหมือนเดิมนะครับตอนนี้มี Tohdoh ด้วยเป็น4ใบนะครับลด 4,000 นะครับทำยิง A11 ไปครับ แล้วก็ใช้เทคของนากิสานครับเลสตัวเองลด500ถึงตัวครับ แล้วก็ตี305 3,500ครับแล้วก็โดนซิล่าอีกตัวหนึ่งกาดไทยครับ เข้า turn ซิล่าครับ จ่ายหนึ่ง extra draw ไปครับ แล้วก็เอาเอลิซาเบธกับซิล่าเอาเอลิซาเบธกับซิล่าขึ้นไปครับ ลงซิล่าคอศูนย์ครับแล้วก็ลงซิล่าคอสาม AP 2อีกตัวหนึ่งนะครับ เหมือนจะใช้เซ็กซีแล้วนะครับแต่ว่า turn นี้ไม่ได้ใช้อีเวนต์ ก็เลยครับเทคเอลิซาเบธครับ เมื่อมีอีเวนต์3ใบในหลุมได้1,100อีเวนต์5ใบในหลุมได้ Impact นะครับ 4,000 Impact ครับรับ life นะครับเปิดมาไม่มี trigger ครับ ซิล่าครับอีกใบ4,000การ์ดไปนะครับซิล่าอีกใบหนึ่งครับ4,000การ์ดไปอีกรอบนึงนะครับ ซิล่า3,000ครับไม่มี trigger นะครับ จบแล้วครับรอบนี้จะเป็นฝ่ายชนะของทางซิล่านะครับ
ติดตามช่อง
Have fun!
Have fun ด้วยนะ